ว่าด้วยอินทกยักษ์สมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณภูเขาอินทกูฏซึ่งเป็นภพของอินทกยักษ์อินทกยักษ์เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับสัตว์นี้จะมีร่างกายนี้ได้อย่างไรหนอ กระดูกและก้อนเนื้อมาจากไหนสัตว์นี้จะอยู่ในครรภ์ได้อย่างไร พระผู้มีพระภาคตรัสว่ารูปนี้เป็นโกละ ก่อนจากโกละก็เกิดเป็นอัมพุทธะจากอัมพุทธะเกิดเป็นเปสิคือชิ้นเนื้อเล็กจากเปสิเกิดเป็นคณะเป็นก้อนจากคณะเกิดเป็นปุ่มห้าปุ่ม ต่อจากนั้นผมขนและเล็บจึงเกิดขึ้นมารดาของสัตว์ผู้อยู่ในครรภ์นั้นบริโภคข้าวน้ำโภชนาหารอย่างใดสัตว์ผู้อยู่ในครรภ์มารดานั้นก็ยังอัตภาพให้เป็นไปในครรภ์ด้วยข้าวน้ำโภชนาหารอย่างนั้น